เรามาที่ Auto Router กันนะครับ ก็คือเป็นฟังก์ชันการ routing แบบอัตโนมัติเลย ก็คือว่าแตกต่างจาก router ที่เราเรียนรู้มานะครับ อันนี้เป็นเป็นการสั่งให้ซอฟต์แวร์มันคิดวิธีการเดินลายเส้นไปตามช่องทางบนบอร์ดของเราโดยอัตโนมัตินะครับ ก็ก็ก็มีมาตั้งนานแล้วครับไอตัว Auto Router เนี่ยตั้งแต่สมัย Protel เก้าสิบเก้า แล้วนะแล้วก็พัฒนามาเรื่อยตาม Altium ขึ้นมานะครับ แล้วก็จริงๆเขาก็ไม่ได้เน้นมากนะฮะ Altium เน้นเรื่อง Interactive Routing นะครับ สามารถปรับปรุงขึ้นมาหลายรุ่นมากก็คือใน Interactive Routing แต่ Auto Router นี่ก็ก็เหมือนไม่ค่อยได้เน้นมากนะครับ ผมคิดว่า Auto Router มันเหมาะสมกับงานงานบางอย่าง อย่างเช่น งานที่มีลักษณะเป็นวงจรดิจิตอลนะฮะสมัยก่อนเราเราออกแบบวงจรมีแต่ดิจิตอลมีไมโครโปรเซสเซอร์มี memory มีพอร์ต มี ไอ โอ อะไรแบบเนี้ยเราต้องเดินลักษณะเป็นเป็น bus เป็นเป็นเป็นสัญญาณที่เดินเป็นแผงเป็นชุดไปนะครับ มันก็เลยเหมาะสมกับการใช้ Auto Router นะฮะคือมันสามารถคือเดินยังไงก็ได้ให้มันเชื่อมไม่ถึงกันนะอาจจะเดินอ้อมบ้าง หรือว่าอาจจะเดินวกวนบ้าง ขอให้มันมีพื้นที่เดินลายทองแดงไปได้เนี่ยมันมันก็น่าจะใช้ได้แล้ว แต่ว่าลักษณะของดีไซน์สมัยใหม่มันไม่ใช่แบบนั้นนะโดยมากเราทำอะไรเราจะมีอนาล็อกเข้ามาเกี่ยวเสมอนะครับ เรามี front end เป็น A to D D to A อะไรแบบนี้นะฮะเราทำ mix signal เราต้องมี op amp เข้ามาเกี่ยว เราต้องมีวงจรที่มันเป็น small signal แล้วมาทำงานร่วมกับ controller ซึ่งเป็น part digital นะ part digital ปัญหามันคือมันจะ switching ที่ความถี่สูง แล้วก็มันมักจะกวน part analog นะอันนี้คือสิ่งที่เราเป็นดีไซเนอร์เราก็ต้องพยายามเขาเรียกว่าไงดีหาทางลดผลกระทบระหว่างกันให้มากสุดนะฮะสมัยนี้เขาถึงนิยมใช้ไอ้ตัว interactive router เพื่อเพื่อควบคุมไอ้การเดินลายเส้นไม่ให้มันเข้าไปใกล้กันอะไรแบบนี้นะครับ แต่ไงก็ตามเนี่ยใน Altium มันก็มี Auto Router มาให้นะครับ เราก็สามารถใช้งานได้นะฮะเดี๋ยวผมจะมีแบบฝึกหัดให้ทุกคนลองทำเป็นบอร์ดที่ Altium เขาเตรียมมานะเหมือนเป็นบอร์ด benchmark นะครับให้ทุกคนลองใช้งาน Auto Router กันนะครับ ก็ก็ก็หลักการ Auto Router ก็คือซอฟต์แวร์ก็พยายามเดินลายเส้นนะฮะโดยอัตโนมัติแทนเรานะครับ มันก็พยายามเลียนความคิดของเราอะว่าสมมติถ้าเกิดเราจะเดินลายเส้นเอง เราจะเดินยังไงนะ Auto Router ก็พยายามเดินตามเรา ถ้าเดินไปแล้วติดก็มุดลงข้างล่าง แล้วก็ใส่เวียเดินข้างล่างต่อแล้วก็ไปโผล่ขึ้นข้างบนอะไรแบบนี้เป็นต้นครับ ก็ก็พยายามเลียนแบบความคิดเรานะครับ การใช้งาน AutoRouter ให้ได้ผลเนี่ยนะฮะเราเราควรมีการจัดลำดับความสำคัญของของบอร์ดเอ้ยของ track บนบอร์ดว่าเราจะทำอะไรก่อน อย่างเช่น power supply เนี่ยแน่นอนเลย ถ้าคุณปล่อยให้ AutoRouter เดิน power supply เองเนี่ยมันจะเดินแบบสเปซสปะเดินมั่วนะฮะเราควรที่จะเขาเรียกไง routing power supply ก่อน แล้วก็ล็อก track พวกนี้ไว้ไม่ให้ AutoRouter มายุ่งนะฮะเพราะฉะนั้น AutoRouter ก็มีหน้าที่เดินแค่ signal เท่านั้น ส่วนพวก power track หรือว่า ground track นะพวกนี้เราเดินมาก่อน จะเดินด้วย AutoRouter ก็ได้ หรือว่าเดินด้วย Interactive Route ก็ได้นะครับ แต่หลักการก็คือว่าเดินก่อนแล้วล็อกไว้ อย่าให้ Auto Router อย่าให้ AutoRouter มายุ่งนะครับ แล้วก็ Design Rule ก็เหมือนเดิมครับ เราสามารถกำหนด Design Rule แล้วก็ AutoRouter มันก็จะจะดู Design Rule นะอย่างเช่น Routing Width นะ Clearance Routing Via Routing Layer นะครับ Routing Priority นะครับ ตัว Fan Out Control อะไรพวกนี้มันก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งหมดนะฮะแล้วก็วิธีการใช้งาน AutoRouter ก็ง่ายๆเลยครับนะไปที่คำสั่ง route นะสั่ง AutoRoute เราจะ set up ก่อนเพื่อเลือกเขาเรียกว่า routing strategy นะกลยุทธ์ที่จะใช้งานนะจะมี default สอง layer board default multi layer board อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ มันจะมีมาให้เลือกอยู่แล้วไอตัว default strategy นี้นะพอเลือกไปแล้วมันก็จะมีการตรวจสอบ ที อาร์ ซี เบื้องต้นว่ามีอะไร error ก่อนหรือเปล่าก่อนที่จะเริ่มเข้ากระบวนการ routing นะจากนั้นเราก็สามารถสั่ง route all เลยก็ได้เพื่อ route ทีเดียวทั้งบอร์ดนะฮะถ้าเราเราไปแล้วต้องการยกเลิกก็สามารถสั่ง pause หรือสั่ง stop ได้นะครับ ถ้าเกิดกรณีอยากเปลี่ยนใจกลับไปตั้งต้นใหม่ก็ต้อง reset ก่อนนะครับ ให้ให้ AutoRoute มัน reset เพราะว่ามันจำสถานะของมันก่อนหน้าที่จะ pause หรือ stop เอาไว้นะการ reset ก็คือเหมือนกลับไปตั้งต้นใหม่นะครับ แล้วก็เราสามารถสร้าง strategy เองได้นะครับ อันที่มี strategy หรือว่ากลยุทธ์ในการ routing มาให้แล้วนะเราสามารถเลือกเขาเรียกอะไรนะ กลยุทธ์ย่อยๆ เพื่อปรับเป็นกลยุทธ์ใหญ่นะอย่างเช่นตัว adjacent memory นะ clean path entry completion fan out signal อะไรพวกอันนี้คือชื่อของ strategy ของมันที่มันสามารถทำได้ แล้วก็เลือกมาประกอบเป็น strategy ใหญ่นะครับ ความหมายของแต่ละอันก็คือมีมีตามนี้นะครับ ตัว routing path ว่า routing path แต่ละอันหมายความว่าอะไรนะฮะก็ก็นอกจากเราจะสั่งนะฮะ route ทีเดียวทั้งบอร์ดแล้วเนี่ย เราสามารถสั่ง route เป็น net เป็น net class เป็น connection เป็น area เป็น room เป็น component นะอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องสั่ง route ทีเดียวทั้งหมดในคำสั่งเดียว เราสามารถแยกแยะโดยเราเป็นคนจัดลำดับความสำคัญว่า โอเค เอ็ม ซี ยู สำคัญ เราควรจะเลือก routing จาก เอ็ม ซี ยู ก่อนก็เลือก routing จาก component เพราะนั้นอะไรก็ตามที่เชื่อม เอ็ม ซี ยู มันจะ routing ก่อนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็เลือกใช้ตามสถานการณ์ นะแต่ว่าวิธีการเลือกใช้เนี่ย ก็แยกแยะตามนี้ครับนะฮะมันมีให้เลือก โอเคนะครับ แล้วก็ ผมจะมีตัวอย่างนะครับ เป็นแบบฝึกหัดที่เก้านะฮะจะมีอยู่ สาม ตัวอย่างก็คือบอร์ดหนึ่งบอร์ดสองแล้วก็บอร์ดสามนะครับ ก็ทั้ง สาม บอร์ดนี้สามารถโหลดขึ้นมา แล้วก็ใช้คำสั่ง AutoRoute all สามารถใช้คำสั่ง AutoRoute all ทั้งหมด ในครั้งเดียวเลยนะครับ มันจะใช้เวลาประมาณ สอง นาทีถึง แปด นาทีนะครับ ตามตัวอย่างที่ผมทำ ทีนี้เวลามากน้อยก็แล้วแต่เครื่องเรานะครับ ถ้าเครื่องใครช้าก็อาจจะนานกว่านี้นะครับ ผมจะกลับไปที่Altium นะครับ แล้วก็ไปที่โปรเจกต์ชื่อว่านี้นะครับ พี ซี บี Auto Routing นะครับโปรเจกต์นะครับ แล้วก็ลอง ลองดูนะครับ มันจะมีบอร์ด บอร์ดหนึ่งนะเปิดขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นบอร์ดหนึ่งบอร์ดสอง นะฮะแล้วก็บอร์ดสาม นะบอร์ดหนึ่งก็จะง่ายสุด นะครับ เป็น พี ซี บี สอง layer ธรรมดา แล้วก็มี ไอ ซี เป็นดิจิตอลทั้งหมด นะเป็น ไอ ซี ที ที แอล นะครับ แล้วก็มี Edge Connector แล้วก็มี Net ไขว้ไปเข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วก็บอร์ดสองก็ยากขึ้นมาหน่อย มีปริมาณ Component มากขึ้น แต่ว่าก็ยังเป็นสอง layer เหมือนเดิมนะครับ ส่วนบอร์ดสามเนี่ยจะเป็นบอร์ด สี่ layer นะครับ เป็นบอร์ดสี่ layer โอ้ไม่ใช่สิ เป็นบอร์ดแปด layer นะครับ บอร์ดนี้ นะฮะ ก็มี component ยุบยับไปหมดเลย แล้วก็เน็ตเต็มไปหมดเลยนะครับ วิธีการใช้งาน Auto Router นะครับ ขั้นแรกก็คือผมจะมาที่บอร์ดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วไปที่คำสั่ง route นะฮะ auto route นะครับ route auto route นะฮะ แล้วก็มา route all เลยนะฮะผมจะทดลองสั่งทีเดียว route all เลย เดี๋ยวผมไม่เลือก ไม่เลือกคำสั่งย่อยนะครับ ก็เพราะว่าบอร์ดนี้สามารถสั่ง route all ได้เลย นะมันก็จะถามเรานะครับว่า ด้านบนจะเป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็น ดี อาร์ ซี เบื้องต้นตรวจสอบดูว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า มันก็จะบอกว่า มีมี warning นะครับ มี one hint ก็คือเราไม่มี เอส เอ็ม ดี connection next down rule exist มันจะตรวจสอบตัว design rule ครับว่าของเรามีอะไรบ้าง นะฮะ แล้วก็มันก็จะ report ตามว่ามี routing width ข้อไหนบ้างที่มีผลกระทบ มีผลกระทบเน็ตกี่เน็ตอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นรายงานก่อนที่จะ routing ส่วนด้านล่างเป็นเป็น routing strategy หรือว่ากลยุทธ์นะฮะ อันนี้เป็นสอง layer เพราะฉะนั้น ผมก็จะใช้ default สอง layer board นะครับ เลือกตามนี้นะฮะ แล้วก็ มีอะไรที่เป็น pre-route มาก่อนล่วงหน้าไหม อย่างเช่นที่บอกไปมีเส้น power supply มีอะไรหรือเปล่า จะให้มันจะให้มันล็อก pre-route ก่อนหรือเปล่านะ กรณีนี้ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ สามารถข้ามไปได้นะครับ ผมก็สั่ง route all เลยนะฮะบอร์ดนี้ใช้เวลาประมาณ สอง นาทีนะครับ ก็จะเสร็จได้นะฮะทุกคนลองสั่งดูได้เลยครับ อาจจะลอง route แล้วก็เลือกทีละ component หรือว่า route all แบบผมเลยก็ได้นะครับ ลองกับบอร์ดสองแล้วก็บอร์ดสามดูนะเปลี่ยน strategy ไปนะครับ เพราะว่าความความปริมาณ layer มันไม่เท่ากันนะฮะผลลัพธ์การ routing เนี่ยจะปรากฏอยู่ใน message panel นะครับ ถ้า message panel ไม่เปิดก็เปิดขึ้นมานะครับ มันก็จะบอกว่าบอร์ดนี้เนี่ย route ไปแล้วเป็นโทษนะบอร์ดนี้นะครับ route ไปแล้วเป็นเวลาเท่าไหร่นะผมจะเอา message ออกมาโอเค route ไปแล้วเป็นเวลาเท่าไหร่ แล้วก็นี่นะครับนะอันนี้คือ message panel นะฮะมันจะบอกว่า route ไปแล้วเป็นเวลาเท่าไหร่นะครับ connection มีทั้งหมดเท่าไหร่ ใช้เวลาไปแล้วกี่นาทีนะฮะถ้ามันเสร็จนะมันก็จะบอกว่า starting completion เห็นไหมฮะมีเน็ตทั้งหมดเท่านี้นะในเวลาทั้งหมดหนึ่งนาทีนะฮะเดี๋ยวมันเสร็จแล้วมันจะแจ้งให้เราทราบครับนะอันนี้เสร็จแล้วครับ routing finish with zero contention ก็คือเราได้ทั้งหมดไม่มีปัญหาไม่มีอะไรเหลือเลยนะแล้วก็หน้าตาที่ออกมาก็เป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยฮะอันนี้ routing ที่มันเดินสำเร็จแล้วนะพวกเราลองดูครับ พวกเราทดลองดูกับบอร์ดที่ สอง ดูนะครับ route auto route นะครับ แล้วก็ route all นะบอร์ดนี้ก็จะมีมี warning แล้วก็มี hint นะฮะ ปรากฏมันบอกว่า component pin เขาน้อยกว่า ห้า fan out rules นะฮะโอเค ไม่ต้องไปสนใจมันครับ ทดลอง routing ไปตาม default เลยนะอันนี้เป็นสอง layer board เหมือนกันนะครับ ก็ลองดูนะไม่ต้องล็อกอะไรทั้งสิ้นนะพอสั่ง route มันก็จะเปลี่ยนไอตัว message panel ใหม่นะฮะประมาณนี้ทดลองดูครับ มี สาม บอร์ดนะ ทุกคนลองลองใช้งานดู แล้วก็ไปลองพลิกแพลงดูนะครับ กับงานจริงของเรา เราสามารถ routing อาจจะ select จาก component ก่อนนะฮะ connection อะไรที่มันต่อ component มันก็ route ตัวนั้นก่อนนะเพราะสมัยนี้เวลาเราทำงานเราจะมี processor เป็นตัวกลางครับนะฮะมีมีตัวที่เป็นหัวใจแล้วก็ต่อไปหาคนอื่นทั้งหมดนะฮะเราก็จะเริ่มเล่าจากวิธีนี้ได้นะครับ ลองเอาไปประยุกต์ดูนะครับ เรามาถึงบทสรุปนะครับของ Active Route แล้วก็ AutoRoute ที่ผ่านมานะครับ ก็มี สอง เรื่องใหญ่ๆที่ผ่านมาคือเรื่อง Active Route นะ Active Route เป็น Interactive Routing ประเภทหนึ่งนะครับ ลักษณะมันก็คือช่วยเราเดิน ลาย track ลายเส้นจำนวนมากๆในเวลาอันรวดเร็วนะครับ เราเดิน track ลักษณะเป็น bus เราเดินไปด้วยกันเป็นแผงเป็นชุด นะเหมาะกับการทำงานแบบนี้นะครับทำงานได้หลาย layer พร้อมกัน นะครับ แล้วก็ ทำงานตาม Design Rule ที่เรากำหนดเอาไว้นะ Clearance Rule Width Rule เหล่านี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ เราสามารถกำหนด route guide ได้นะฮะหรือว่าแนวทางเดินเส้น ว่าให้มันวางไปในช่องทางแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันทำ length matching ได้นะครับ ถ้าถ้าเราต้องการให้ในกลุ่มของเส้นหรือ track ที่เดินไปด้วยกันเนี่ยมีความยาวใกล้เคียงกันเนี่ย เราสามารถทำ length matching ระบุใน design rule แล้วก็ active route มันจะ ทำตาม length matching ตรงนี้นะครับ ก็ก็ช่วยเราได้มากครับ active route นะฮะแทนที่จะเราเราจะมา เอ่อ routing ทีละเส้นทีละเส้นแล้วก็ select ทั้งกลุ่มแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันนะครับ ส่วนเครื่องมืออันที่ สอง ก็คือ AutoRoute นะฮะอันนี้เป็นเครื่องมือที่ routing อัตโนมัติเลย ก็คือทำงานโดยซอฟต์แวร์หมดเลย เราไม่ต้องเลือกอะไร นะเราไม่ต้องเลือก connection เราสามารถสั่ง นะสั่ง route ทีเดียวทั้งบอร์ดเลยก็ได้นะครับ นะทำงานได้พร้อมกันหลาย layer ใส่ via ให้อัตโนมัติด้วยนะครับ แล้วก็ ก็ก็ทำตาม design rule เหมือนกัน นะเราต้องกำหนด design rule มาก่อนนะครับ นะฮะ การสั่งใช้งานมันก็ก็สามารถสั่งทั้งหมด หรือว่าสั่ง route ระหว่าง component ระหว่าง net ระหว่าง room หรือใน area แบบนี้เป็นต้นนะครับ มันมีคำสั่งให้เลือกหลากหลาย แล้วก็มี strategy หรือว่ากลยุทธ์ในการ routing ซึ่งอันนั้น Altium pre-built มาแล้วนะครับ นะเราสามารถไปเลือกว่าเป็น routing two layer board หรือว่า routing multi layer board อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ มันก็จะรันไปตาม step ของมัน นะฮะแล้วก็สิ่งที่สามารถทำได้ก็คือกรณีที่เรามี มีลายเส้นที่เดินไว้ล่วงหน้า แล้วเราสามารถล็อก ไม่ให้ Auto Router เข้าไปยุ่งนะครับ อย่างเช่นเราเดิน power supply มาเราเดิน ground มาเนี่ย ก่อนที่จะมาเดิน signal ที่เหลือเราก็สั่งให้มันล็อกไว้ก่อน นะฮะแล้วก็ ลักษณะการใช้งานเนี่ยก็จะเหมาะกับพวกวงจรดิจิตอลนะฮะที่มีพวก Logic Gate มีพวก ไอ ซี ที่เป็น Switching ดิจิตอลทั้งหลาย นะบางครั้งเราก็ ใช้ทดสอบ placement เพราะว่าเรา placement หรือว่าเราวาง ไอ ซี เสร็จเนี่ยเราไม่แน่ใจว่ามันจะเดินได้หรือเปล่า เราก็มีวิธีทดสอบแบบรวดเร็วก็คือทดลองสั่ง AutoRoute ดูในบอร์ดนี้ นะถ้า AutoRoute มันพอทำได้แล้วดูแล้วมันมีช่องทางในการวาง เส้นทองแดงวิ่งไปได้เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมา fine tune หรือมา routing อีกทีหนึ่งก็น่าจะทำได้ ก็สามารถใช้ AutoRoute เนี่ย เป็นเครื่องมือในการทดสอบ placement ได้เหมือนกัน นะครับ ก็ประมาณนี้ นะ